ครับเป็นไงครับท่านได้ชมรายการ เปิดตำนานของมหาสังสุวรรณภูมิเป็นไงครับเรื่องราวต่างๆสนุกกำลังสนุกนะฮะครับก็ลองศึกษาดูแล้วก็เข้าไปใน Facebook ของ บ้านสังแม่กำไลหรือเข้าไปใน YouTube คุยเฟื่องเรื่องพระหรือเข้าไปในแฟนเพจของคุยเฟื่องเรื่องพระหรือเข้าไปใน Facebook ของวันชัย สุพรรณท่านก็จะทราบเรื่องราวของมหาสังหรือมหาสังสุวรรณภูมิหรือหอยสังตระกูลต่างๆมากมายเยอะแยะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปชมตอนต่อไปกับคุณเจมส์และก็คุณจอมปัทมะคันทินนะแฟนพันธุ์แท้เปลือกหอยสังเมื่อปี สองพันเจ็ด กับ สองพันแปด เรียนเชิญทุกท่านไปชมพร้อมๆกันครับ
คือว่าไม่เคยมีหอยตัวไหนในโลกเลยที่จอมหาไม่เจอ มีแต่ว่าบางตัวเจอแล้วเว้นไว้ไม่ไปเอามา
ครับ
เพราะอาจจะเป็นด้วยข้อแม้บางอย่างซึ่งบางคนเขาเก็บไว้เพราะเป็นของแม่เขามาก่อน
อ๋อครับ
เนี่ยผมผมจะเว้นไว้ผมจะไม่ไปเอามา
ครับ ครับ
ผมเอาได้ ผมก็จะเว้นไว้
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุด ผมก็ได้บอกพ่อว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่ตั้งปรารถนาไว้คือ สักวันหนึ่งเมื่อต้องถึงเวลาเดินทาง ขอให้หาพ่อเจอ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมต้องการ
อืม
สิ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในโลกนี้
ครับ
นะครับ เราใช้มาให้ดีให้เต็มที่แล้วเราก็ละมัน
ครับ อืมแล้วถ้าเกิดพูดเนื่องจากเออเราคุยเรื่องเรื่องเปลือกเปลือกหอยเนาะมันมีหอยมันมีหลายพันธุ์มากๆเลย
ครับ เป็นแสนชนิดเลยครับ
ให้ พี่พี่จอมจัดลำดับหน่อยแบบว่าสักห้าลำดับ
อืม
เปลือกหอยที่แพงที่สุดในโลกมันมันเป็นเปลือกอะไรราคาเท่าไหร่อะไรพอเป็น guideline คว้างๆได้ไหมหรือราคามัน
โอ้
vary มาก
มันมันมันใช่ vary
สวิงเลยเหรอ
มันมันหลากหลาย มันมีปัจจัยเยอะมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็มันมีในเรื่องของว่าไปอยู่กับใครด้วย
เอาแบบว่ากลางๆที่แบบว่าที่มี record แล้วกันนะที่ที่ที่
เอาเอาเอาว่า เอาว่าหอยที่แพงที่สุดในโลกปัจจุบันก็เป็นหอยสัง
อ่าอ่า หรือครับ
ครับ แต่เป็นสังทักษิณาวัตร
อ๋ออ่าอันนี้อันนี้แน่นอน
นะครับตัวหนึ่งสองร้อยกว่าล้าน
โอ้
ครับ แล้วก็
อันนี้คือสองร้อยล้านนี่มีซื้อจริงเหรอฮะ
มาเขาไม่ขาย อยู
อ๋อเขาไม่ขาย
่ อยู่ที่อินเดียที่น่าจะเป็นรัฐมหาราชสตะหรือว่าแถวมุมไบเนี่ยแหละ ผมยังสืบไม่เจอ แต่ว่าเพื่อนผมเขายืนยันคนอินเดียเขาบอกว่าตัวนั้นมีอยู่จริงเป็นสังทักษิณาวัตรที่น้ำหนักเกือบสามกิโล
สามกิโล
ยักษ์เลยฮะ แล้วเวียนกลับทางเลยครับ
โอ
ใช่ฮะ ยังอยู่ฮะ ยังอ้ยู่
มีคนเคยให้ราคาสองร้อยล้าน
ใช่แล้วแล้วก็มีคนเกือบเกือบถูกฆ่าตายมาห้าคนสังตัวนั้น
เหรอ
คือพยายามจะไปเอาพยายามจะไปขโมยตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ชาวประมงเลยแต่ว่า
โอ้โห story ยาว
แต่ว่าแบบเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็คือเขาจะต้องเอาไปไว้ที่วัด
ครับ
เพราะว่าในอินเดียเนี่ยเอาไว้กับคนชาวบ้านเนี่ยตายแน่นอน จะต้องโดนปล้นหรือโดนอะไรเพราะเขาความปลอดภัยอาจจะไม่ดี
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็สิ่งสิ่งที่กับกับรู้สึกว่าเป็นมงคลมากๆก็คือว่าปัจจุบันสังที่เรียกว่าสังทักษิณาวัตรเนี่ยที่เป็นสังอินเดียเนี่ย
อยู่เมืองไทยเยอะ
อยู่เมืองไทยเยอะที่สุดในโลก
อย่าถามเลยว่า
ไม่ ใหญ่บอกว่าอย่าถามว่าอยู่กับใคร
คนไทยรวยหรือไม่รวยคือเอาว่าตอนนี้พี่พี่จอ
<laughs>
confirm ว่าเปลือกเปลือกหอยที่แพงสุดโลกก็คือเปลือกสังนี่แหละ
ใช่
แล้วแล้วแบบเอาอย่างบ้านเราเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยมหาสังเนี่ยทัศนวัตรเวียนเวียนขวาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มันมีที่เห็นที่แบบแพงหน่อยนะสามล้านสี่ล้านห้าล้าน
ครับ ใช่ใช่
อันนี้คือราคา period ที่เลนเลนที่คนซื้อกันสามสี่ห้าเนี่ย
อ่าอ่าอันนี้อันนี้คือ average average
อ่ะสามสี่ห้าแต่ว่า หอยอื่นมีไหมที่มันสามล้านสี่ล้านห้าล้าน
ก็มีหอยเบี้ยที่ผมเก็บก็ตัวยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านเลยเหรอ
ครับมีมีคนมาซื้อจริงๆแต่ผมไม่ได้ขาย
เบี้ยเนี่ยนะครับ
ครับผมอยากขายจะตายแต่ผมขายไม่ได้เพราะว่าเป็นพันธสัญญาที่ต้องเก็บไว้ทำพิพิธภัณฑ์ แต่มีคนมาขอซื้อหลายคนมันเป็นพวกหมอหัวใจพวกดังๆอ่ะ
มันทำไมมันแพงขนาดนั้นครับ
มันมันมันก็มีจำนวนแค่ตัวสองตัวในโลก
นู่นแล้วทำไมมันมีน้อยเนี่ยมันเผ่าพันธุ์มันต้องเกิดมาเยอะ
มันน้อย อ่ามันมันไปอยู่ในเกาะเกาะเดียวในโลกที่อ่าวอ่าวเดียวแล้วพื้นที่นั้นฝรั่งไปยึดครองไว้สามสี่ร้อยปีแล้วทำลายจนไม่เหลือซากปะการังเลย
อ๋อ
คือทำเหมืองแล้วก็ปล่อยน้ำเสียลงคราวนี้ปะการังสูญพันธุ์หอยก็สูญพันธุ์
เป็นที่รับรู้กัน
ซึ่งจริงเป็นหอยที่น้ำตื้นที่สุดระดับข้อเท้าเอง
ครับ
มันก็ไม่มีแล้วแล้วผมก็สืบจนเจอแล้วได้มา แต่นี่นี่คือหัวใจคนไทยอย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่กำไลจะเป็นคุณพ่อผมเป็นหลายๆคนที่ผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ
นักรบเลยนะ
ในวงการเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าอย่าท้าคนไทยนะมันมีเลือดบ้าอยู่อย่างหนึ่ง
<laughs> ใช่นักรบบอก
นะคือ
นักรบนักรบ
จะบอกว่าแพงแค่ไหนอะไรแค่ไหนเนี่ยนะถ้าซื้อมาส่วนตัวเนี่ยยังเฉยๆ
เออ
แต่ถ้าบอกว่าจะเอามาไว้ในแผ่นดินไทยเนี่ยผมขนลุกเลย
เออ
สู้ตายเลย
หอยเออเปลือกเบี้ยนี่เป็นเบี้ยที่ไหนครับพันธุ์อะไรฮะ
เออไอ้นั่นเป็นเบี้ยโมเนต้าเป็นเป็นเป็นเบี้ยเขาเรียกว่าจักจั่น
อ๋อ
แต่หัวมันเป็นงวงม้วน มันมาจากเกาะนิวแคลิโดเนีย ครับอันนั้นตำนานยาวมาก
อ๋อ อ่า
นะฮะแต่แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงคือต้องมาอยู่ในแผ่นดินไทยให้ได้ แล้วมันก็มาแล้ว
อืม
ครับผมผมเว้นไว้อีกเปลือกเดียวที่ผมไม่เอามาคือ ยังอยู่ที่คนคนหนึ่งที่อยู่ที่นิวแคลิโดเนียเพราะว่า
อืม
มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่แม่เขาทิ้งเอาไว้ให้เขา
อืมแต่แต่เขาก็รู้ว่ามันแพงมากนี่ว่าเป็นว่าว่าว่าจะเป็นเกือบล้านเหรียญอะไรเงี้ยเขารู้นะ
ผม เขารู้แล้ว แล้วไม่ว่าใครก็ตามไปติดต่อเขาไม่เปิดประตูบ้านรับเลยแต่ผมรู้ว่าผมจะไปกับใครแล้วไปเอาได้
อืม
แต่ผมไม่ผมไม่ทำ
อ๋อ ครับ
ผมคิดว่าไม่ ไม่งาม
อืม
จนจนกว่าวันหนึ่งถ้ามันถึงโอกาสและ สิ่งที่เหมาะสมที่มันจะมาอยู่กับผมหรืออยู่ในไทย
ครับ
มันมันก็จะมา
แล้วคนบ้านเราเนี่ยสะสมเปลือกหอยแบบสายลึกอย่างเงี้ยเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะมากแต่ว่าบ้าทุกคน
ไม่เยอะเนาะ แต่ว่ามือระดับโลกอ่ะ
โอ้โหบ้าเรือทุกคน
อย่างท่านอ่า
โอ้
ท่านช่อฉัตรอย่างเงี้ยเอา
โอ้
นี่คือระดับโลกนะ
ครับ
ปูพันธุ์ใหม่อะไรผมเห็นท่านสกงสเก็ต
บ่นตลอดนะไม่มีเงินไม่มีเงินแต่ว่าวางปั๊บเอาทันที
<laughs>
เขาเขาใจรักมาก
อ่าแล้ว
ใจรักมาก
ศึกษาแบบว่าระดับว่า
แล้วเขาเขาทำจนเป็น systematic ระดับโลก
ใช่
ไม่ไม่ใช่แค่เก็บเฉยๆเก็บระดับโลกเลย
ใช่ใช่ระดับ ใช่
ครับแล้วก็คอลเลกชันของคนไทยเนี่ยเอาเอาว่าในแค่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
และปริมณฑลเนี่ยมีนักสะสมอยู่ประมาณ ห้าหกท่านที่เรียกว่าติดระดับโลกแต่เงียบๆดูไม่ออกเนี่ย
อื
เชื่อไหมว่าถ้าพี่เจไปเยี่ยมแต่ละคนเนี่ยตกใจเลยไม่เหมือนกันเลย
ม ครับ ครับ ไม่เหมือนกันเหรอฮะ
การตกแต่งการเก็บการรักษาไม่เหมือนกันเลยแล้วผมเคยพาฝรั่งไปเจอแล้วร้องโอ๊กทุกคนเลย เขาไม่เชื่อว่าคนไทยทำได้ขนาดนี้
เออ อลังการนะผมเห็นอย่างอย่างท่านช่อฉัตรเนี่ยโอ้โหแบบเป็นระบบวางเป็นระเบียบรู้อยู่ไหนนี่ไม่รู้
ถูก ใน ในระดับโลกผมก็เดินทางเยอะ
อ๋อเหรอฮะ
ในระดับโลกในในสากลโลกเนี่ย เขายังไม่รู้จักคนไทยเลย เขายังรู้สึกว่าคนไทยเป็นแค่ไอ้ลิงเหลือง
อ๋ออ่า
อันนี้อันนี้คือพูดด้วยความสัตย์จริงไม่ได้พูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ
ครับ
นี่พูดด้วยความมาตรฐานเลยยิ่งไปโซนยุโรปโซนอะไรซึ่งเคยล่าอาณานิคมเนี่ยเขาจะเห็นแบบนี้เลย
ครับ
แต่เวลาเขามาเห็นของอย่างเงี้ยที่สะสมเขายอมเลย
อื
เขายอมไปเห็นของพี่ช่อฉัตรเงี้ย
ม ครับ
เปลี่ยนของคุณหมออรุณนะสมมติเรียกว่าไปเห็นของพี่รัฐอย่างนี้มีหลายๆคนอย่างเงี้ยดรวี
ครับ
เพื่อนๆผมทั้งนั้นอะ แต่ละท่านเนี่ยพอไปเห็นเนี่ยคือฝรั่งยอมเลย
อืม ลองโอ๊กอ่ะ
ร้องโอ๊กเลย <laughs> คือไม่นึกว่าขนาดนี้เก็บอย่างนี้เหรอก็เก็บแบบเก็บดีหมดเลยของดีสุดไม่ให้เหลือเลยเก็บมาหมด
<laughs> อ่า ครับ
และทุกคนพูดตรงกันก็คือว่าเดี๋ยวก็ตายละ
ครับ
ก็ทิ้งไว้ในแผ่นดินนี่แหละ แล้วแต่ว่าใครจะดูแลต่อไป
อืม อ่าวันนี้เรามีมืออาชีพเรื่องการอ่ารักษาดูแลเปลือกหอยอย่างถ้าผมมีสังอย่างเงี้ย
ครับ
ผมต้องดูแลไงบางก็เมื่อก่อนเนี่ยผมได้ยินโอ้โหหลายแบบหลายเทคนิคอาจารย์เอาน้ำมันลูบแช่นมล้าง มันจริงไหมใช่ไหมมืออาชีพต้องดูแลแบบมืออาชีพทำยังไงครับ
เอ่อ ต้องถามว่า ในความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นในทางกายภาพ
ครับ
และจิตวิญญาณ
ฮะ
ถามว่าอะไรสกปรกที่สุดในโลก
สกปรกที่สุดในโลก
คนครับ
อ๋อครับ
คนเนี่ยครับสกปรกที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอมาล้างมาดีพอสะอาดแล้วเนี่ยจะเข้าพิธีทำอะไรแล้วเนี่ยมันมีความดีของมันอยู่แล้ว
ครับ
ในในวงการสะสมเปลือกหอยเนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดกับหอยคือเหงื่อคน
อ๋อเหงื่อคนนี่อันตรายสุดเหรอฮะ
เหงื่อจากมือเนี่ยฮะเหมือนกับเก็บเหรียญเนี่ยเหมือนกัน
อ้าวจับไม่ได้เลยละมือ
เรียบร้อยเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันด่างเสียเลยก็คือว่าต้องทำความสะอาดร่างกายก่อนเพื่อที่จะมาจับมาดูอะไรมัน
อ่ามือมือต้องสะอาดซะแล้วเราจะสัมผัสจะแบบสมมติว่าสังเป่าเงี้ยต้อง
ใช่
ล้างมือล้างไม้ให้สะอาด
ต้องทำให้ดีก่อนเพราะตัวมันเองมันสะอาดกว่าเราเสมอ
ครับ
เพราะตัวเราเนี่ยยังมีสิ่งที่เป็นปฏิกูลในร่างกายเยอะมากเยอะมากเลย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมผมแนะนำว่าดีที่สุดคือก่อนที่จะไปหยิบจับหรือไปทำอะไรพวกนี้ทำความสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจก่อน
อืม
อย่างคนตุรกีเนี่ยเขาจะมีไอ้ดวงตาปีศาจสีฟ้าๆใส่ไว้เลย
อ่าใช่อ่าอ่าใช่
ใช่ไหมฮะ เขาบอกเลยว่าจะได้ฆ่าความอิจฉาริษยาเพราะความอิจฉาริษยานี่ที่ทำลายโลก
อืม ครับ
นี่เป็นสิ่งสำคัญนะจะไปดูอะไรของใครตัดให้หมดอย่าอิจฉาอย่าริษยาอย่าอยากได้ แล้วถ้ามันจะมาเป็นของเรามันก็จะมีโอกาสนั่นเอง
อ่ะล้างมือสะอาดจับแล้วยังไงต่อครับต้องต้องแบบที่เป็นอะไรนะต้องเอาแช่น้ำนมต้องเอาน้ำมันทาต้องอะไรไหมฮะ
ใช่ อันอันอันนั้นเป็นเป็นเรื่องของ
พิธีกรรม
พิธีกรรมหรือคติความเชื่อ
ครับ
ซึ่งมันสร้างได้ร้อยแปดพันเก้า
อ่า
เราอาจจะบอกว่าต้องเอาบีบปีโป้ให้มันกินทุกวันก็ได้
อ่าอ่าอ่าต้องถวายน้ำแดง
อ่าหรือจะอะไรมันแล้วแต่เลยอันนี้อันนี้อันนี้แล้วแล้วแต่ความเชื่อ
อันนี้เรื่องจากความเชื่อคนเอาแต่ว่าแล้วมืออาชีพเขาดูแลไงครับ
เพราะมัน
สมมติว่าสมมติว่าบางคนเขาอาจจะต้องเอามาใช้บ้างแบบมาลดน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องดูแลไง
ก็ เก็บเก็บในที่ที่ไม่ร้อนเกินและไม่เย็นเกิน
อ๋อเหมือนของสะสมด้วยเนาะ
ครับก็คืออย่าอย่าอย่าให้มันเกิดสภาพของการเกิดเชื้อราหรือว่าการเกิดเกลือ
ครับ
เกลือนี่จะมาจากเหงื่อมนุษย์เป็นหลัก
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้ามันมีฝุ่นก็ล้างน้ำเปล่าพอแล้ว
อืมอืมไม่ต้องเอาน้ำยงน้ำยาไม่ต้อง
ไม่ต้องไปโอ้ยฟอกนู่นฟอกนี่ไม่ต้องมาก
อ่า
ครับเพราะหอยมันก็สะอาดดีอยู่แล้ว
ครับอืมโอเค
แต่ดีดีที่สุดก็คือว่าตอนที่ได้มาครั้งแรก ถ้ามันมีเขาเรียกดีเคคือเนื้อหรือซากอะไรที่มันอยู่เนี่ยต้องล้างออกให้หมด
อ่า
ถ้าล้างออกหมดปั๊บสมบูรณ์แบบแล้วดีแล้ว
ครับ
ครับ
อ่าอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าถ้าใคร เช่าสังจาก โรงงานที่ครับเขาดูแลสะอาดสะอาดนะฮะอ่าแล้วแล้วก็ถ้าชอบเดิมๆนะครับผิวแบบนี้นะก็ได้หรือบางคนเขาจะแบบต้องการ
แน่ที่นี่สะอาดแน่นอน
ปัดเงาช่างฝีมือไทยไม่แพ้ที่ใดในโลกก็
แน่นอนฮะ
ขัดจนแบบเอาว่าจะคนอินเดียอิจฉา
ใช่
ฉันมีสังเหมือนกันอาจจะสวยเหมือนกันหรือสวยกว่าแต่ฉันขัดผิวแบบนี้ขัดขัดไม่ได้
เอาจริงๆแม้แต่สังอินเดียยังเกิดมาเพื่อคนไทยเลย
เหรอฮะ
ผมผมว่านะผมรู้สึกแบบนั้น ผมรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าช่างช่างที่ทำสังอันดับต้นๆของโลกคนไทยเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
อินโดยังไม่มีเลย
ม
อินโดยังไม่มีเลยครับ
โอ้ช่างทำสังบ้านเราหลายคนเหรอฮะ
ครับบ้านเรานี่เก่งแล้วก็บ้านเราเนี่ย
อ๋อ
ช่างคนหนึ่งเนี่ยสามารถไปทำอย่างอื่นได้อีกตั้งหลายอย่างถ้าเขาฝึก
ครับ
ถ้าเขาจะเอาให้ได้เนี่ย
อืม
เขาบอกแล้วคนไทยมีเลือดบ้าอยู่
อืม
มันสามารถทำอะไรที่ คนอื่นเขาเคี้ยวทำไม่ได้คนไทยทำได้หมดเลย
ครับ
ครับผมผมผมเชื่อมั่นมากว่าเอ่อ สุดท้ายแล้วสังสุวรรณภูมิก็มาอยู่กับคนไทยเกือบหมด
อืม
ฮะซ้ายที่สุดเป็นแบบนั้น
ได้ครับก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอสมควรเนาะได้รายละเอียดครบถ้วนแล้วล่ะเรื่องเรื่องของการดูแลเรื่องประวัติที่ผ่านมาของสังสุวรรณภูมิมีอยู่สังอยู่ขอนหนึ่งแบบกลายเป็นหินแล้วครับ พี่จอม
อืม ครับผม
แต่นี้ผมเองอ่ะวันนั้นให้แม่แม่กำไรดูก็มันเหมือนทรงสุวรรณภูมิเดี๋ยวต้องส่งไปขอความรู้จากพี่จอมแล้วก็
อ๋อยินดีครับยินดีครับ
เผื่ออนาคตถ้ามีโอกาสอาจจะรบกวนพี่จอมมาให้ความรู้ใหม่ๆนะเพราะว่า ระดับ
อาจจะตัวเป็นร้อยล้านก็ได้นะฮะ
ระดับแฟนมันมันมีแค่มันมีไม่ครบมีแค่นี้ฮะ
<laughs> อาจจะ
<laughs> มีแค่นี้
อาจจะแพงมากก็ได้นะฮะ
มีอยู่แค่เสี้ยวแต่มันดูทรงคล้ายๆแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่นั้นเจอโซนลพบุรีครับแล้วบอกเจอบนภูเขาเลยนะ
<laughs> อืม เป็นไปได้เป็นไปได้
เจอภูเขาเลยหรือว่าใครจะมาแล้วเอาไปวางแล้วยังไงหรือเปล่าไม่รู้ครับก็
เป็นไปได้
ศึกษาร่วมๆกันไปครับว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยทราบมาในระยะเวลาหนึ่งเนาะวันหนึ่ง อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันสานต่อแล้วก็ศึกษาเก็บเป็นข้อมูลไว้วันหนึ่งก็อาจจะมีข้อมูลที่อ่าเขาเรียกว่าชัดเจนมากกว่ามากกว่ารุ่นก่อนๆที่ผู้ใหญ่ท่านได้ทำทำไว้ให้เรานะครับไงก็
อ่าแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่ผมจะแถมให้แต่ว่าหอยสังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังอะไรเนี่ยใช้ยังไงให้เกิดมงคลสูงสุด
ครับ โอ้ใช้ยังไงครับ
นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะฮะที่เขาไม่ค่อยพูดกัน
อืม ครับ
ก็คือ สร้างความมงคลให้เกิดในจิตใจตัวเองก่อน
อืม
ถ้าจิตใจคุณบริสุทธิ์และเป็นมงคล คุณจะเป็นมงคลไม่ว่าคุณทำอะไร คุณจับสังธรรมดาก็เป็นสังที่พิเศษได้แต่ถ้าจิตใจเรายังไม่เป็นถึงความมงคลเนี่ย
อืม ครับ
คุณทำอะไรคุณเป็นอวมงคลหมดเลย
อืม
อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ฝากเอาไว้
ครับ
ครับ
ไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จอมมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกทุกการติดตามนะครับทุกทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะใครมีคำถามอะไรนะครับสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้ยังไงก็จะหาโอกาสมาตอบไม่ก็อาจจะให้คุณโจ้ตอบหรือคุณแม่กำไรตอบ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับก็เราก็จะให้ทุกท่านมาดูรูป มหาสัง ต่างๆนะฮะซึ่ง ทางบ้านสังก็ได้เก็บรักษาไว้และบางองค์ก็ได้ เปิดให้เบาบูชาครับอันนี้คือมหาสังสุวรรณภูมิที่เวียนฝามีหนึ่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็มีคนเสนอราคาให้ตอนนั้นยี่สิบล้านบ้านสังแม่กำไรไม่ได้ขายนะฮะพอขายไปแล้วก็หาไม่ได้นี่คือครบชุด ในพิธีก็จะมีพานมีอะไรเยอะแยะมีมังสีนะฮะก็ทำด้วย ทองคำแท้แล้วก็ลงยาราชาบดีแล้วก็ประดับอัญมณี รัตนชาติมีเพชร ครับนี่เห็นนี่คือ พระมหาสังสุวรรณภูมิองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ ครับเวียนฝาครับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวนะฮะครับก็ถือว่าเป็นอ ของเก่าของแก่แล้วเป็นของที่บ้านมหาสังได้เก็บรักษาไว้จนถึงทุกวันนี้นะฮะมีคนมาเสนอราคาสูงสุดยี่สิบล้าน ก็ไม่ได้ขายนะก็เก็บรักษาไว้ ออกงานใหญ่ๆนะฮะก็จึงนำเอามหาสังสุวรรณภูมิเนี่ยออกในงานใหญ่ๆไปรดน้ำเป็นน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์แล้วก็ ไปรดน้ำให้กับมงคลต่างๆนะฮะครับก็นี่คือมหาสังสุวรรณภูมิแล้วก็ยังมีมหาสังต่างๆอันนี้ก็จะเป็นมหาสัง นะเวียนฝาครับก็องค์หนึ่งก็หลักล้านขึ้นนะครับสองล้านสามล้านเพราะว่าหนึ่ง เลี่ยมหุ้มด้วยทองคำแท้ แล้วก็ฝังด้วยอัญมณีครับด้วยเพชรด้วยพลอยด้วยทับทิมแล้วก็ลงยาราชาบดีส่วนบางสีก็ทำด้วยทองคำนะฮะครับก็จะมีราคาที่หนักทองคำเนี่ย ทองคำก็จะหนักหลักหลายๆบาทแล้วที่ทำไว้ก็นานทองคำสมัยนั้นบาทหนึ่งตั้งแต่หมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นจนปัจจุบัน มาเป็นราคาบาทละสี่หมื่นฝาก็มันก็จะมีมูลค่าราคาที่จะเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะเราให้ท่านชมภาพ ของมหาสังต่างๆองค์ต่างๆที่บ้านสังบางองค์ก็ได้เปลี่ยนมือไปแล้วนะฮะอันนี้ก็คือมหาสังสุวรรณภูมินะฮะ เราก็จะให้ดูในมุมต่างๆนะมุมต่างๆว่าถ่ายไปแล้วให้ท่านดูให้ชัดๆนะทุกแง่ทุกมุมนี่ก็คือมหาสังธรรมดาเปรียบเทียบนะฮะครับอันนี้ก็มหาสังธรรมดาแล้วก็จะมีบางสีบางสีนี่ก็คือจะเป็น ทองคำโรงยาราชาวดีหรือบางองค์ก็จะเป็นเงินนี่คือมหาสังสุวรรณภูมินะฮะเราจะให้ดูมุมต่างๆครับสวยงามมากนะเขาเรียกทรงสวย สูงโปร่งสวยงามมากเลยนะฮะครับนี่ครับในชุดที่เวลาออกงานแล้วจะมีซุ้มแบบนี้มีขันน้ำพานรองมีอะไรนะฮะอันนี้เป็นมหาสังซึ่งยังไม่ได้เลี่ยม นะเนื้อก็จะออกสีเหลืองครับสวยงามอันนี้ก็จะมี สองสาม ล้านนะฮะราคาก็ไม่แพงราคาก็ค่อนข้างที่ถ้าเลี่ยมแล้วก็ต้องมีหลายหลายล้านเพราะเพิ่มทองคำเพิ่มเพชรเพิ่ม อัญมณีเข้าไปนะฮะนี่ก็คือมหาสังเราให้ดูในมุมต่างๆครับบ้านกำไรบ้านแม่กำไรเนี่ย ได้เก็บรักษาครับ <coughs> บางองค์ก็ได้เปลี่ยนมือไปอยู่ต่างประเทศนะบางองค์ก็ไปอยู่กับบ้านผู้หลักผู้ใหญ่บางองค์ก็ไม่เป็นที่เปิดเผยแต่มหาสังสุวรรณภูมินี้ยังอยู่ที่บ้านแม่กำไรอยู่ที่บ้านสังแม่กำไรยืนยันนะฮะเพราะว่าไม่ขายยี่สิบล้านก็ยังไม่ได้ขายนะฮะครับนี่ครับสวยงามมากนะฮะครับก็จะมีเราก็พยายามจะให้ดูมหาสังอ่านี่คือสุวรรณภูมิเราดูนะฮะทรงในปุ๊บเนี่ยผมรู้เลย เพราะว่าทรงจะไม่เหมือนกันแล้วรูปเนี่ยก็จะหลากหลายต่างๆนะฮะครับท่านชมรายการแล้วดูแล้วนะก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะฮะอันนี้ก็คือห้อยคอแบบสังมหาสังห้อยคอเป็นมหาสังเวียนฝา อันนี้ก็ต้องมีล้านล้านพระบาทเพราะว่ามีเลี่ยมทองคำมีฝังด้วยเพชรแล้วก็ลงยาราชาบดีแล้วก็งานทองจากช่างหลวงนะฮะเราเปรียบเทียบไปดูครับสวยงามมากนะฮะครับก็รายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็พยายามจะหา ของดีของหายากของสวยนะของแท้เอามาให้ท่านได้ชมนะชมไปแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในความครอบครองนะฮะครับนี่ก็มหาสังสุวรรณภูมิเราก็จะขึ้นรูปขึ้นตัวหนังสือไว้อันไหนถ้านั่นนะครับนี่สวยงามนะสวยงามมากเลยนะฮะครับผมยังชอบเลยผมก็ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รดน้ำมาหลายครั้งทั้งมหาสังต่างๆเนี่ยถึงเวลาที่เป็นมงคลนะฮะ ก็นำยืมสังบ้านแม่กำไรเนี่ยไปให้พระเกจิอาจารย์เนี่ยเอาน้ำเทพมนต์ใส่แล้วก็ลด ศีรษะลดมือแล้วก็อาบดื่มกินเพื่อเป็นสิริมงคลครับน้ำมหาสัง ที่บ้านแม่กำไรเนี่ยยังมีแจกอยู่นะท่านลงเข้าไปในเพจของบ้านแม่กำไรแล้วก็ลงโทรไปขอนะฮะเขาก็ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ครับก็ค่าส่งนี่ไม่ทราบก็ลองคุยกันดูนะถ้าไปรับได้ที่บ้านแม่กำไรก็ไปรับฟรีได้เลยนะเป็นขวดเล็กๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะน้ำจากมหาสังซึ่งเป็น หลายๆสิบองค์ซึ่งราคาก็เป็นร้อยๆล้านนะฮะนี่ก็คือยังไม่ได้เลี่ยม แต่สีเนี่ยมันจะออกสีชมพูสีเหลือง ครับก็สวยงามมาก นะเป็นมหาสังเวียนฝานะฮะครับเราก็พยายามจะหารูปสวยๆ หามหาสังที่ค่อนข้างที่จะหายากเอาแบบว่าทั้งเลี่ยมแล้วหรือไม่ได้เลี่ยมนะถ้าเลี่ยมแล้วมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มคือคือเรื่องของทองคำ เรื่องของลงยาราชาวดีเรื่องของฝังอัญมณีฝังเพชรฝังทับทิมฝังพลอยอันมีราคาและมีค่านะฮะครับนี่ครับเราให้ดูรูปต่างๆเลยนะฮะครับดูแล้วท่านก็อธิษฐานต่อหน้ารูปเลยความเป็นมงคลก็จะบังเกิดนะฮะกับทุกๆท่านเลยนะฮะ ครับขอทุกท่าน ที่ชมรายการคุยเฟื่องพระโชคดีตลอดไปนะฮะคิดอะไรขอให้สมความปรารถนาครับ ครับเรื่องหอยสังมหาสังเป็นยังไงไหมครับมีราคาเช่าบูชากันแพงขนาดไหนและเรื่องหอยสุวรรณภูมิมหาสังสุวรรณภูมิซึ่งมีราคาแพงมากๆท่านก็ได้ทราบได้รู้ได้เห็นแล้วว่าประวัติความเป็นมาอย่างไรนะฮะ ครับผมวิชัยสุพรรณรายการคุยเฟื่องเรื่องพระจะแพร่ภาพออกอากาศทั้งภาพและเสียงทุกๆวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงถึงห้าโมง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญอาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลมาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะฮะครับก็ที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมกรมประชาสัมพันธ์คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ท้ายของรายการก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเรื่องของหอย สังเรื่องของมหาสังเรื่องของมหาสังสุวรรณภูมิมีเรื่องราวที่ให้ท่านสนใจท่านก็ติดตามได้ที่บ้านสังแม่กำไลนะฮะหรือเข้ามาใน Facebook ผมวันชัยสุพรรณหรือในแฟนเพจของคุยเฟื่องเรื่องพระหรือเข้าไปใน YouTube คุยเฟื่องเรื่องพระได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีคิดจะจะคิดจะทำอะไรขอทุกท่านสมความปรารถนามีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
คุยเฟื่องเรื่องพระกลับมาแล้วครับ พบกับวันชัยสุพรรณจะนำเรื่องราวความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคล ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของทุกวัดทั่วไทย ทุกวันเสาร์ สี่โมงถึงห้าโมงเย็น และวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง เปิดสายตอบคำถามทุกท่าน ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ สถานีข่าวคุณภาพ